อ่าอีกสนามหนึ่งนะ ไอกาญจนบุรีเนี่ยมองไงอ่ะคุณอภิสิทธิ์ตอนนี้ก็ไปคลุกอยู่ที่กาญจนบุรีผมก็งงๆนะคุณอภิสิทธิ์ทำไมจะต้องไป ลงทุนลงแรงไปคลุกถึงกาญจนบุรี
ประชาธิปัตย์
ไม่ได้มีส่งด้วยนะ
นี่เดี๋ยวผมมองการเมืองสนาม
เออ
ใหญ่ก่อนนะ
นะฮะ
ประชาธิปัตย์ตอนนั้นเนี่ย
อืม
ที่ได้เนี่ย
ครับ
เป็นคนในปีของคุณอภิสิทธิ์ไหม
ไม่แน่ใจพี่ทวีพอจะจำได้ไหมครับ ที่เมืองกาญนะเมืองกาญ
เอ่อ
คือคุณอภิสิทธิ์เนี่ยไปช่วยหาเสียงให้กับคุณรังสรรค์
ไม่ทราบใครจะโอรังสรรค์เลยฮะอ๋อ
ซึ่งเป็นอดีตนายกอบจคนที่หมดวาระไปเนี่ย
ไม่
แล้วก็
อืม
ลงในนามอิสระแต่การที่คุณอภิสิทธิ์ไปรณรงค์เนี่ยมันเข้ากับเหมือนกับเอ๊ะอันนี้คือ
อืม
ช่วยคุณรังสรรค์
เป็นแนวร่วมของประชาธิปัตย์หรือเปล่า
อืม
อ่าฮะ
ตอนนี้ที่กาญจนบุรีมีใครลงบ้างคุณศักดิ์ชัย
มีสองคนเองอ่ะพันตำรวจโทเอ้ยมีสี่คนแต่ที่เขาประกบคู่ มี คุณรังสรรค์เนี่ยกับพันตำรวจโทกิติพิษจันทร์สมบูรณ์ซึ่งเป็นคนของก้าวหน้า อ่าฮะ เออ แล้วคุณอภิสิทธิ์เนี่ยไป
แล้วคนอื่นๆล่ะคนอื่นๆ
คนอื่นๆเนี่ย ก็เหมือนกับถูกมองว่าเป็นม้านอกสายตา
มีใครบ้างมีใครบ้าง
ผมจำไม่ได้เลยอ่าฮะมีสี่ชื่อ
เพราะว่าผมมองว่ามันจะสู้กันอยู่ที่กาญจนบุรีคือสู้กันเอามวลชนนะ
ครับ เออ
มีในส่วนของ มวลชนฝ่ายภาคผมใช้คำว่าภาคประชาสังคมดีกว่า
อ่าครับ
พี่บุญส่งหนุนใคร
ครับ
พี่ เดี๋ยวก่อนดี
เออ
พี่นันหนุนใคร
อืมอืม
มวลชนเมืองกาญเขาตื่นตัวเขาเข้มแข็งนะโดยเฉพาะมวลพวกแม่กลุ่มอนุรักษ์หรือกลุ่มแม่บ้าน
อ๋อ ครับครับ
แล้วมันจะสู้กับ ทางกองทัพ
อ๋ออ่าฮะ
ใช่ไหมแล้วก็กับประชาธิปัตย์
เออ ครับอืม
ประชาธิปัตย์ก็มาสายบู๊หน่อย
อืม อ่าฮะ อืมก็ลองดูว่า
เมื่อเลือกตั้งทางการเมืองสนามใหญ่ครั้งที่แล้วก้าวหน้ามีใครไหม
ไม่แน่ใจว่าที่พื้นที่กาญจนบุรีนี่เป็นพื้นที่ของสสพรรคอะไรนะผมก็ไม่
ได้เป็นสสไหม
ได้ทำกันบ้านมาอันนี้เรียนตรงๆอืม
กับ ก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นประชาธิปัตย์ แล้วก็มีเพื่อไทย
กำนันเสียใช่ไหมอ่าฮะ
กำนันเสียแล้วก็เพื่อไทย
ครับ
ใช่ไหมฮะประชาธิปัตย์เพื่อไทยแต่ว่ามันก็มีก้าวหน้าผมคิดว่าสมัยที่ตอนที่เป็นพรรคการเมืองนี้
เออ อืม ครับ
ในสสนี่จะมีกลุ่มก้าวหน้าอยู่ด้วยมีพรรคก้าวหน้าอยู่ด้วยอนาคตใหม่อยู่ด้วยเข้าใจว่าอย่างนั้นแต่จะสู้กันสนุกอ่ะ
เออมีอนาคตใหม่อยู่ด้วยใช่ไหมอ่าฮะ ครับ เออ ครับอืม
แต่ก็ไม่มีอะไรที่น่ากลัวแต่ตำรวจเขาจับตาไหม
เออจับตาเอออยู่ในโพยตำรวจนะ
<laughs> ก็ตำรวจลงไง
ครับ
เอ๊ะเราก็เดี๋ยวตำรวจเขาจะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
<laughs> ไอ้พวกนี้
แต่ผมว่าหลังการเลือกตั้งแล้วจะเต็มไปด้วยการฟ้องร้อง
อ่ะ เออ
แล้วก็จะต้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ครับอืม
ตีความเรื่องของการชี้นำทางการเมืองของกลุ่มการเมืองและบุคคลทางการเมืองอุตลุดอ่ะ
อ๋อเรียกว่าการรับรองผลการเลือกตั้งจะไม่เกิดขึ้นในเร็ววัน
จะอุตลุดอ่ะ
เออ ครับ
เหนื่อยศาลรัฐธรรมนูญอีก
อืม
ใช่ไหมเอาอย่างตอนนี้คนที่ง้างรอจะตีความเรื่องของกลุ่มก้า
โอ้ ก้าวไกล
วไกลของคุณธนาธรใช่ไหม
เออกลุ่มก้าวหน้า
กลุ่ม
<laughs> เรื่องตีความเรื่องทักษิณอีกใช่ไหม
งงจริงๆ นั่นแหละ
<laughs> เรื่องทักษิณครอบงำหรือว่าชี้นำหรือเปล่าเอออ่าฮะ
กับ ถ้าเผื่อว่า
อ่าฮะ ครับ
เป็นลักษณะแบบนี้โอ้
อืม เออแสดงว่าก็ผล ที่เด็ดขาดเนี่ย
ครับ
ก็ยังไม่เด็ดขาดใน
แล้วอีกอันหนึ่งอีกจังหวัดหนึ่งที่เขาจะสู้กันเองสนุกนะถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องนะ
ครับ ครับ ฮะ
แล้วมันก็เคยมีกรณีคุยกันไม่รู้เรื่องมาแล้ว
ครับ
ที่นครศรีธรรมราชระหว่างประชาธิปัตย์ต่อพลพรรครักประชาธิปัตย์ต่อพลพรรครักประชาธิปัตย์ด้วยกันเนี่ย
เออ ครับ
อันนี้ก็จะเล่าจะหลุดอ่ะ
ใช่นัวเนียไอ้ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยนัวเนียมาก
ครับ
อ่าฮะครับเออ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ประชาชนต้องออกไปใช้สิทธิ์
ใช่ อ่าฮะ
แล้วก็ อย่าไปคิดแบบเก่าๆ
อืม
ใช่ไหมโดยเฉพาะผู้สูงอายุทั้งหลาย
ครับ เออ
เขาเคยช่วยเรามา
อ๋อ ครับ
ไม่เลือกเขามันจะบาปนะ
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ หรือไม่ต้องไปต่อรองว่าไม่ต้องไปต่อรองว่าโอ้บ้านนี้นะข
ครับ เออ
อไปแบ่ง <laughs> อยู่4 เสียงขอไปช่วยนี่จะสองเอานี่มาสอง
เออ เออฮะ
ผมนี่เคยได้ยินคำนี้ผม อันนี้ที่โคราชนะจ้าไอ้นาย
ครับ เออ
กูก็รักมันเด้ว่ามันคนบ้านกู
อ่าฮะ
ก็ขอ ไปเรียกอะไร
อืม ครับ
ผู้เชี่ยวชาญในการวางแผนการหาเสียงนี่กุมหัวตึบเลย
เออ
แล้วผมถึงบอกไงว่าทำไมกลไกในการพลิกเกมหรือในการจัดการการหาเสียงเนี่ยอยู่ที่ข้าราชการครูอะเพราะคนพวกนี้ก็ใกล้ชิดกับชุมชนแล้วก็ผูกติดกับมานานตั้งแต่สมัยความเห็นต่างทางการเมือง
อืม ครับ เออ ครับ
มวลชนที่อยู่ในพื้นที่ที่ก้าวหน้า
อืม อ่าฮะ
นะครับในการเป็นมวลชนของ พรรคคอมมิวนิสต์ก็คือกลุ่มครู
เออ อันนี้เฉพาะอีสานบ้างสายอีสานใช่ไหม
ไม่โคราชเนี่ยแน่นมาก
เหรอเออเออเออ
นะครับก็คือกลุ่มครู
ครับอืม
แม้แต่การเป็นกำลังในการต่อสู้ในการเรียกร้อง สก่อนมันจะมีครู ประชาบาลนะ
อืมฮึ
ภาคตะวันออกเนี่ย
ครับ
ก็กลุ่มแกน
อืม
กลไกในการจัดการในการจัดตั้งเนี่ยมาจากนครราชสีมาครูนครราชสีมาที่ดึงครูประชาบาลจากมหาดไทยถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อ๋อ ครับ อ่า
แล้วคุณไปดูดิแกนนำทางการเมืองที่มีอิทธิพลทางการเมืองอยู่ปัจจุบันก็คือกลุ่มครูเก่าที่เคยเคลื่อนไหวมาตั้งแต่ครั้งนั้น
เออ
ทั้งสสและสว
อ๋อ ครับอืม
ที่มาเนี่ยที่มีบทบาทมีอิทธิพลทางการเมืองอยู่ในปัจจุบันเนี่ย
อืม ครับ
ในภาคอีสานอ่ะหรือแม้แต่โคราชเองหรือแม้แต่ในการเคลื่อนไหวในภาคประชาสังคมเองเนี่ย
อืม อืม ครับ
ก็มาเติบโตมาจากตรงนั้นทั้งนั้นน่ะ
อ๋อเออฮะ